เรื่อง หมาป่ากับลูกแกะและแพะ หมาป่าตัวหนึ่งได้ยินเสียงลูกแกะร้องอยู่ในฝูงแพะ ก็แปลกใจจึงเดินเข้าไปถามว่า เอาเจ้าลูกแกะ เจ้ามาทำอะไรอยู่ในฝูงแพะนี่ล่ะ ไม่ไปหาแม่แกะของเจ้าเหรอ มาสิ เดี๋ยวข้าพาไป ลูกแกะจึงตอบว่า ข้าร้องเรียกหาแม่แพะต่างหากล่ะ แม้ข้าจะเป็นลูกแกะ แต่แม่แพะเลี้ยงข้ามา แม่แพะจึงเป็นผู้มีพระคุณของข้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้เอาใจใส่เลี้ยงดู ย่อมได้รับความกตัญญูอย่างแท้จริง นิมิตังสาธุรูปนัง กตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูรู้คุณเป็นเครื่องหมายของคนดีที่สอนให้บุคคลผู้รู้คุณของคนอื่น บุคคลผู้รู้คุณที่คนอื่นกระทำและตอบแทนบุคคลที่มีคุณ